ถ้าถามว่าที่เที่ยวในจังหวัดสกลนครที่ไหนสวยที่สุด ที่แห่งแรกที่ผมคิดถึงคือ วัดถ้ำผาแด่นครับ วัดถ้ำผาแด่นเป็นวัดขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงท่ามกลางธรรมชาติ และห่างจากตัวเมืองสกลนครเพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ วันนี้ครอบครัว FJM จะพาทุกๆคนไปเดินชมบรรยากาศด้านในวัดกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ไปชมกันได้เลยครับ มีสามคนเองเหรอ สี่คน อันนี้เมาเมาคันเหรอ อีหนูเมาคันเลยวันนี้
อ่ะยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานเลยค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยสวยไหนสวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานหน่อย
วันนี้มิลินก็อยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นนะ วันนี้เป็นวัดขึ้นชื่อของจังหวัดสกลเลย ไปเดินไปลูก อุ้ยมาดูตรงนี้แม่แม่ตรงนี้
อะไรอ่ะ
นี่ตรงพระเนี่ยโอ้โหเขาแบบตกแต่งสวยงามมากเลยนะวันนี้มิลินได้มาเที่ยววัดที่สวยมากเลยนะเนี่ยมิลินเวียนหัวไหมตอนขึ้นมาเมื่อกี้
เวียนหัวมากเลยค่ะ
โอ้ยเวียนหัวมากเลยหน้าแบบ
ถ่ายให้หน่อย
โอเคเดี๋ยว ผมรับอาสาเป็นตากล้องแล้วก็ตาวิดีโอด้วยนะเนี่ย อันนี้เด็กหนึ่งขวบนะเนี่ยเด็กจะหนึ่งขวบนะครับตอนนี้ดื้อมากบอกเลยไม่เหมือนตอนไปปลายตะวันเลยตอนไปปลายตะวันนี้แบบนิ่งเลย ตอนนี้แบบดื้อมากเลยเนี่ยมิลินยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยังไงโอ้โหยิ้มหวาน ไปเดี๋ยวพาเดินชม รอบๆศาลาอุดมสมบูรณ์นะครับ อ้าวดูเด็กดื้อครับ เด็กดื้อ ดูซิว่าดื้อขนาดไหนเนี่ย มันไม่ได้อยู่บ้านนะลูก เอาเอามาเร็ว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  ฮึบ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 เด็กดื้อเด็กดื้อ เร็ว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 
มาเร็วๆค่ะมาเร็วๆ
เร็ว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  ย่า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 แม่รออีพ่อด้วย ตอนนี้เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยไหม ฮะ เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติไหมครับ
สวยมาก
ป้อนเด้อทุกอย่าง
ไป เดี๋ยวไปดูศาลาต่อไปดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สี่ห้าโมงแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มน้อยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ส่วนมากนักท่องเที่ยว
เขาบอกว่าห้าโมงก็ให้ลงแล้วนะ
ห้าโมงเองเหรอ
ใช่
กี่โมงแล้วแม่
สิบหก
โอ้
สี่โมงโอ้ยตังอีกชั่วโมงนะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะรีบหน่อยนะเพราะว่าห้าโมงเขาบอกให้ลงแล้วอ่ะอ่าตัวนี้จะเป็นศาลาต่อมานะครับ
ไปไหว้ปู่กัน
โอ้โหสนุกเลย
หนูเล่นได้ทุกที่เลย
เล่นได้ทุกที่เลยอีหนูเนี่ยอีหนู
ขี้แกะ
จี จ้าเอ จะมาเล่นอะไรวันนี้เนี่ยไปไปไปเดี๋ยวไม่ได้ไปที่อื่นไปไปต่อไป
ไปลูกไปเดี๋ยวมันมืดก่อน
ไปลงลงไปเลย นายกิจอะไร
กิตติศักดิ์ค่ะ
เขียนให้ถูกเด้อ
ชื่อสามีฉันเอง
เขียนให้ถูกเด้อ
ค่ะ สี่คนคนละวันอะ
ที่จริงแบบอยู่ข้างล่างร้อนไหมแม่
ร้อน
เนี่ยคุณแม่ก็เติมหน้าก่อน เติมหน้าสักหน่อยครับผมเติมปากสักนิด อันนี้เป็นพระนอนองค์ใหญ่นะเขาแกะสลักในหินเลยนะครับทุกคน
แบบโยกบ่ขึ้นอะ
โอเคยกไม่ขึ้นเลยครับผมไม่รู้เขาอธิษฐานว่าอะไรนะ
อันนั้นนี่
อีหนูลองยกไหมอีหนูลองยองลงยองลงหินไหมลูก
แสดงว่าเฮ็ดบ่ติดเด้อหั่นจ้ะ
หึ
จ้ะเฮ็ดบ่
ก็คือในศาลานี้นะทุกคนถ้าใครไม่เข้าถือว่าพลาดมากนะครับเพราะว่า มีนี่เลย จุดชมวิวที่สวยมาก เดี๋ยวพาไปเดินไปดูครับ อืมนู่นไง เขาไปรอกันแล้วครับอือมีจุดชมวิวจุดถ่ายรูปสวยมากนะอยู่ศาลาตรงนี้ใครไม่เข้ามาถือว่าพลาดมากเลยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่แล้วก็มีนางแบบของเราอยู่ตรงนี้เลย ฮัลโหล
นะบ๊ายบายป้าหน่อย
บายบายใครสวยยกมือขึ้นเออคนสวย ไป ต่อไปเดี๋ยวเรา พาไปจุดต่อไปกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะพยายามให้ทั่วที่สุดเลยนะ เท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าจะหมดเวลาก่อนไม่ใช่อะไร จุดต่อไปอยากบอกว่าเป็นจุดที่ถ่ายรูปไฮไลท์ของที่นี่ที่แบบใครมาก็ต้องมาถ่ายจุดนี้นะครับ สำหรับใครคอกาแฟคอชานะครับที่นี่ก็ยังมีร้านกาแฟร้านชาคอยบริการอยู่นะ
ไปไหมคะไปค่ะ
ไป ต่อไปก็
เอาตอนวิน เอาตอนอีหนูวิน เอาตอนคนวินน่ะ
โอ้โหแล้วจุดนี้เป็นจุดอะไรเนี่ย
หาวค่ะหาว
มีบันไดลงอย่างนี้ด้วยครับทุกคน ไปเลยมิลินพามันพานำหน่อย
ไปเลย
เป็นบันไดเหล็กแข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วง
โอ้ย เดี๋ยวถ่ายกันนะตกหน่อย แม่ให้ยังถ่ายตรงนี้
น้ำตกตรงไหน โอ้ถ่ายลงไปถ่ายกับน้ำตกตรง บริเวณนั้นได้ด้วยเดี๋ยวไปพาลงไป ไปดิ
มันอยู่ในป่า
มันอยู่ในป่าอะไร
ป่าหิมพานต์
หิมพานต์ก็มา อยู่ในป่าหิมพานต์ก็มาครับผม สวยจริงๆนะตรงเนี้ยแบบเดี๋ยวนะพอแบบ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาสวยๆนะ
โอเคจุดต่อไปนะครับผม นี่แหละไปทางนี้แหละ โอเค เองจะห้าโมงแล้วทุกคน โอ้โหตรงเขาแบบแกะสลักหินเยอะมากเลยนะ หลังจากน้ำตกนี่เราเดินมาก็จะเจอเป็น หินแกะสลักลายมังกรลายพระพิฆเนศก็มีนะครับ และนี่เลย ตรงนี้จะเป็นจุดลอดพญานาคนะครับ ลอดใต้ท้องพญานาคนะโอ้ยสวยงามไปวันนี้ต้องเร่งเลยนะเพราะว่า เวลาจะหมดครับโอเคเดี๋ยวแพนกล้องไปให้คุณแม่ก่อน เอาแล้วมาค่ำไม่มีเวลาถ่ายจริงๆด้วยตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ยังมีลงลงเรืออยู่นะตอนนี้ห้าโมงแล้ว ขึ้นฝั่งนี้เหรอโอเค
มันก็บอกเป๊ะกันนั่นหรอกมั้ง ที่วัด
ว้ายสวยจริงๆนะ
ให้เฉียวยกมือขึ้นค่ะ
ใครยกมือขึ้น
สวยจริงๆนะคะสาธุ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 
ใครช่วยยกมือขึ้น อ่ะใครจะรวยยกมือขึ้นอ่ะเร็วๆยกเพื่อ
ไปไปเติมที่จุดต่อไปดีกว่า
เพื่อไปลูก
มันจะเป็นด้านล่างของที่พญานาคกี่กี่เสียนนะเมื่อกี้เจ็ดเสียนเนาะ
พระพุทธชัยราชา
คือน่าจะรอดสามนะไม่รู้ว่ารอดถูกทางหรือเปล่าโอเครอดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเจอกับนี่เลยอุ้ยอ้าวแล้วตรงนี้ไปยังไงเนี่ยอ้าวแล้วไปยังไงเนี่ยโอ้ไปข้างล่างมีเอ้ยก็คือตอนนี้มันห้าโมงแล้วทุกคนอยากพาลงไปดูข้างล่างตรงนี้มากเลยอะแต่ว่าน่าจะลงไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้เสียดาย เสียดายจังเลยไม่รู้ว่าลงไปทางไหนเอ้ยนั่นไงมันมีพวกอ่ะมันจะเป็นที่เหมือนเป็นบันไดเหล็กที่เราลงมาเราสงสัยเรามาผิดทางนะครับตอนนี้อยู่ด้านข้างนี่ก็จะเป็นศาลาอีกแล้วนะครับทุกคนคือว่าศาลาที่เรามาเมื่อกี้ปะไม่ได้ถอดรองเท้าศาลาตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะแต่ว่าเราคงไม่ได้เข้าไปเนาะอ่าก็จะประมาณจะเป็นมาเข้ามาเจอก็จะเป็นสวนตุสีตาตรงนี้น่าจะเป็นทางออกแล้วนะครับ โอเคไปเธอลงไปตรงนี้ก่อนได้ไหม
เดี๋ยว มุ้ยไม่ไปหรอกเธอ
ปิดหรือยังครับเนี่ย
ใกล้
ลงได้อยู่เนาะไปลงได้อยู่ว่าป้าได้มาแล้วเดี๋ยวมันมาไม่สุดนะ เออได้มาแล้วเดี๋ยวมาไม่สุด อีกนิดเดียวเนี่ยก็ถึงแล้วเนี่ย
เพิ่นยังไม่ปิดว่ะ
พัดไปกี่โมง
ก็เพิ่นก็รอจนสายบุญหมดแล้ว
เออไปไปสายบุญเรานะแม่นะสาธุสาธุ สายบุญสายบุญขอบคุณมากเลยครับผม ก็บอกว่าห้าโมงยี่สิบแปดตรงนี้ก็สวยนะ จะได้รีบไปหน่อยเลยไม่ได้ถ่ายเยอะๆเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวตอนขากลับก็ถ่ายอุ้ยตรงนี้จะเป็นสวนแบบ สวนวงกลมสวยมากเลยนะเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห แม่จ๋าไหนตรงไหนโอ้ตรงนี้ก็จะมีร้านคาเฟ่อีกเหรอเป็นร้านเป็นร้านคาเฟ่ไหม ไม่ใช่
ไม่
คาเฟ่ก็อะไรบ้างเนี่ย อ๋อนี่เป็นจุดทำบุญอยู่ทำบุญก็เยอะนะครับแถวนี้อยู่เนี่ย <coughs> นี่ไง นี่เลยเมือง นี่โอ้จะเป็น พญาเต่าภูผาแด่นนะครับตรงนี้ เกือบมาไม่ถึงนะเนี่ยสุดท้ายแล้วจุดสุดท้ายจริงๆพญาเต่าภูผาแด่น บ๊ายบายกลับแล้ววัดถ้ำผาแด่น ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับบาย